สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงรับฟังการบรรยายภาพรวมการดำเนินงานของสำนักงานกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาแห่งชาติจีน หรือ National Medical Products Administration หรือ เอ็น เอ็ม พี เอ ณ กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังสำนักงานกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาแห่งชาติจีน โดยมีนายติงเจี้ยนหวาที่ปรึกษาระดับหนึ่งกรมความร่วมมือระหว่างประเทศด้านวิทยาศาสตร์ และผู้บริหารสำนักงานกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาแห่งชาติจีน ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งเฝ้ารับเสด็จ นายเจ้าจวินหนิง รองกรรมาธิการสำนักงานกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาแห่งชาติจีน ได้กล่าวถวายการต้อนรับ และชื่นชมในพระกรณียกิจที่ได้เสด็จไปทรงเยี่ยมเยียนประชาชนทรงดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง และเข้าใจ สัมผัสได้ถึงน้ำพระทัยที่งดงาม ของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ทรงปรารถนาให้ประชาชนชาวไทยมีสุขภาพพลานามัยที่ดี ทำให้ทรงแสวงหาความร่วมมือกับองค์กรหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชนที่มีศักยภาพ ซึ่งนำไปสู่เป้าหมายสูงสุดนั่นคือสุขภาพอนามัยที่ดีของประชาชนชาวไทย ซึ่งสำนักงานกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาแห่งชาติจีนมีภารกิจและแนวทางการกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาเคมี วัคซีน ผลิตภัณฑ์ชีวภาพ และยาแพทย์แผนจีน มีกรอบการดำเนินงานนั่นคือการร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้อง การส่งเสริมให้ยาคุณภาพดีเข้าสู่ตลาดได้อย่างรวดเร็ว การส่งเสริมการพัฒนายาจีนแผนโบราณ กำหนดและพัฒนาคุณภาพมาตรฐานของวิธีการตรวจวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์สุขภาพ การใช้ Big Data หรือการใช้ข้อมูลปริมาณมาก เพื่อใช้ในการควบคุมประสิทธิภาพ ความปลอดภัยของยาก่อนเข้าสู่ประชาชน และพร้อมที่จะร่วมมือกับองค์กรหรือหน่วยงานที่ทำหน้าที่กำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาระหว่างประเทศ ซึ่ง กระทรวงสาธารณสุขไทย
Um, to push the drug to help
มีภารกิจสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพ
accessible and affordable for the people.
กำกับดูแลและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพอนามัยของ
Thank you.
完全是属于
ประชาชน
国家药监局职能职责。
การเสด็จไปทอดพระเนตรสำนักงานกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาแห่งชาติจีนในครั้งนี้ จึงมิเพียงสร้างประโยชน์ให้กับหน่วยงานภายใต้พระดำริของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในการเพิ่มศักยภาพและความเข้าใจถึงกระบวนการวิธีการและแนวทางความร่วมมือกับหน่วยงานกำกับดูแลยาของหน่วยงานภาครัฐในการผลักดันยาผลิตภัณฑ์ยาเพื่อการเข้าถึงยาที่มีคุณภาพสู่ประชาชน ในเวลาเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขไทยยังสามารถนำองค์ความรู้ไปต่อยอดการส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าของพืชสมุนไพรไทย ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยมีชื่อเสียงมีองค์ความรู้การแพทย์แผนไทยเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง การศึกษาดูงานในครั้งนี้จะมีส่วนผลักดัน
เช่นทั้งเอ ดีเอ่อและ P และ
ให้งานวิจัยที่มีศักยภาพ
พี เคเป็นต้น
สามารถพัฒนาต่อยอดไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำไปใช้ได้จริง
เอ่อถ้า
เป็นแหล่งสร้างเศรษฐกิจชุมชน เพื่อสร้างเสริมศักยภาพของประเทศไทยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ตรวจสอบหรือว่าจะช่วยทั้งยาต่างๆ
จากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน
จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันดาราการทองลิ่ม สวัสดีค่ะ